สวัสดีครับ สมาชิก ชมรมพระเครื่อง วันนี้ผมจะอ่านหนังสือ เรื่องการปฏิบัติการของปลอมจากมือผี คือพระสมเด็จจากตำราเล่มนี้นะครับ ประชุมกาญจนวัฒน์ หนังสือสามสมเด็จนะครับ หนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือเก่ามาก ซึ่งวงการก็ยอมรับ นะออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะครับ ผมจะขอเริ่มเรื่องเลยนะครับ จากการเป็นพระเครื่องที่ยอดเยี่ยมในด้านพุทธคุณระดับที่เชื่อถือได้นี่เอง ถึงกับมีผู้กล่าวกันว่าพระสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จโตนี้ ได้มีผู้ทำปลอมกันออกมาตั้งแต่ เจ้าประคุณสมเด็จยังมีชีวิตอยู่แล้ว เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะพระเครื่องของท่านไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อจำหน่ายจ่าย เพื่อจำหน่าย นะไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อจำหน่าย แจกจ่ายอย่างเกจิสมัยนี้ ท่านสร้างพระขึ้นมาเพื่อมอบให้เป็นของขวัญแก่คนดี คนมีเงินจะไปเช่าด้วยเงินเป็นหมดหวังที่จะได้พระของท่านแน่ ด้วยเหตุนี้ ผมจึงมอบข้อคิดให้กับผู้สนใจในของขลังผมนี่ท่านนี้หมายถึง ผู้แต่งหนังสือคือประชุมกาญจนวัฒน์นะครับ หนังสือเล่มนี้ บางท่านที่มั่นใจ ในวัตถุมงคลที่ตนได้รับมรดกจากผู้เฒ่า ว่าต้องเป็นของแท้ทุกองค์นั้นท่านว่าไม่แน่เสมอไป เพราะสมเด็จจากมือผี นั้นได้มีมาร้อยกว่าปีแล้ว นั่นเป็นเรื่องอดีตที่นานเกินไปเกินกว่าที่จะนำมาคุยบอกกล่าวถึงปฏิบัติการมือผีในสมัยโน้น แต่ก็เชื่อว่าคงจะไร้เทียม ทานทาบฝีมือในสมัยนี้ได้ ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ต่อไปนี้ จะไปพบกับฝีมือการปลอมพระด้วย วิธีแปลกๆ สามวิธีด้วยกันคือ หนึ่ง ปลอมโดยวิธีกดพิมพ์สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ข้อสอง ปลอมโดยใช้เนื้อพระเก่าบดผสม แห้ง สาม ปลอมโดยวิธีแกะหรือแก้พิมพ์จากพระเก่า ขอเริ่มเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งหรือวิธีที่หนึ่งนะ ที่ว่าปลอมโดยวิธีสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด จากหัวข้อแรกที่ว่าไว้นั้น ว่ากันไปก็คือสร้าง กันอย่างที่ทางวัดสร้างนั่นแหละ จะผิดอยู่ตรงที่ไม่มีพิธีปลุกเสกใดๆทั้งสิ้นเท่านั้นเอง การผลิตพระมือผี เขาจะใช้เวลารวดเร็วมาก จะว่าพอกดพิมพ์เสร็จแล้วตากแห้งลงกุเลยก็ไม่ผิด แต่ก่อนจะลงกุก็มักจะเสริมสวยผิวพรรณวรรณะ ให้แก่องค์พระก่อนเสมอ แต่สมัยนี้เขาจะสั่งเครื่องอบผิวจากนอก เล่นเวลาได้เร่งเล่นเวลาได้ เร็วเป็น ปีๆแล้วกันหมายความว่าเครื่องอบผิวจากนอกเนี่ยจะเล่นจะเร่งเวลาได้เป็นปีๆอย่างพระสมเด็จวัดระฆัง ถ้าไม่ลงกุเขาก็มักจะพิถีพิถันกันเป็นพิเศษสักหน่อยโดยเฉพาะเรื่องคราบผิว พระสมเด็จวัดระฆังปลอมประเภทกดพิมพ์ใหม่นี้ มี เริ่มระบาดในวงการอย่างจริงจังในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ประดานักเลงพระยุคนั้นก็จับได้ ทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ผิดหมด กาลเวลาผ่านมานะเป็นลำดับ พระมือ พระมือผีในตลาด ก็ยังไม่เป็นที่หวาดหวั่นแก่บรรดาเซียนเท่าใดนัก ตราบจนกระทั่งถึงยุค ผีหนุ่มพยอง คือในราวๆพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี่แหละ เขาปลอมพระกันโดยวิธี การแบบ กล้าทุ่มลงทุน ผลิตภัณฑ์จากมือผีจึงเป็นที่หวาดหวั่นแก่นักเลงยุคนี้ยิ่งนัก เพราะของผีแต่ละชนิดที่หลุดออกมา มีคนจ่ายเงินนั้น แม้ประดาเซียนบางคนโดนเข้ายังเข่าทรุดมาแล้ว ต่อไปเป็นวิธีที่สอง ที่ว่าคือวิธีที่สองก็คือ ปลอมโดยใช้พระ โดยใช้เนื้อพระเก่ามาบดผสมแห้ง นั้นวิธีนี้นับว่าได้ผลมาก นะฟังให้ดีนะครับ ผสมแห้งคืออะไรผมยังไม่เข้าใจเหมือนกัน หมายความว่าคงจะผสมกันแห้งๆแล้ว ฉาบหน้านะเดี๋ยวฟังต่อไปนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยหก นี่เองพระสมเด็จประเภทนี้มีระบาดหนัก ประดามือผีที่พยองหนักอยู่ ประดามือผีจึงพยองหนักอยู่เพราะ ระยะค่อนข้างจะ หาเงินกันได้คล่องตัวทีเดียว หมายถึงหลอกต้มได้อย่างง่ายดาย แต่พอถึงพศสองพันห้าร้อยสิบ การปลอมพระวิธีนี้ต้องสลายตัวไป ทั้งนี้ก็เพราะผิวที่ถูกคลุมพรางไว้ อยู่ต่อมาเกิดหลุด ผิวในหลุดนะครับเซียนเล็กเซียนใหญ่จึงจับผิดได้ แต่ก็ระวังตัวกันมากนั่นเอง การปลอมโดยวิธีนี้จึงต้องใช้ การปลอมโดยวิธีนี้จึงต้องเซ็งไปในที่สุด ในวงเล็บระยะการปลอมพระสมเด็จวิธีนี้ยังผลให้เกิดพระซุ้มกอพระเม็ดขนุน พระนางพญาพลอยออกสู่ตลาดด้วยวิธีการดังกล่าวก็มาก เขาว่าการทำพระมือผีวิธีใช้เนื้อเก่ามาบดผสมแห้ง แล้วกดพิมพ์ได้เลยนี้ นอกจากจะใช้น้ำยาเพื่อยึดเนื้อให้รวมตัวกันแล้ว ยังมีน้ำผึ้ง ผสมรวมอยู่ด้วย ถ้าจะทำพระสมเด็จเขาจะใช้เนื้อ พระสมเด็จวัดเฉลิม บ้าง หรือ หลวงพ่อหม่นบ้าง หรือไม่ก็เนื้อพระวัดกัลยา แต่ถ้าทำพระทุ่งเศรษฐีเขาก็จะมักใช้ เนื้อดินดิบจากเมืองนครศรีธรรมราชในวงเล็บพระหัก มาตำบดเป็นเนื้อหลัก สรุปแล้วพระปลอมวิธีนี้ดีที่ออกตลาดได้เร็ว แต่พอนานๆไปก็ขายไม่ออกดังกล่าว อันนี้ผมขอววิเคราะห์วิจารณ์นะครับ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเด็กๆผมไปยืน รอรถเมล์กำลังจะกลับบ้านตอนนั้นเรียนอยู่ป สี่ผมจำความได้แล้ว นะครับ ผมยืนอยู่หน้าป้ายรถเมล์ตรงหน้าเทศบาลจังหวัดพิษณุโลก ผมเห็น เป็นเป็นโต๊ะเหมือนเขา ซ่อมนาฬิกานะครับ ผมก็ยืนดูผมเห็นเขาเอาพระ ตอนนั้นผมยังไม่รู้ภาษีภาษาเราแต่จำได้จำความได้เขาเอาพระมา เป็นพิมพ์เหมือนรูปสี่เหลี่ยมนี่แหละครับเขาก็มาวางแล้วก็เขาเอากาวทาแล้วเอาภูกันไปแต้มที่ฝุ่น แต้มผงต่างมาไล่ตรงหน้านะครับไล่ตรงหน้าพระเนี่ย นะให้ดูเหมือนพระเก่ายังจำความได้นี่คงจะเป็นแบบวิธีนี้ คือหมายความว่า ถ้าในความรู้สึกคือหมายความว่าผงเนี่ยที่เอามาบดบดเนี่ย จะมาติดกับฉาบหน้าเนี่ยมันก็ต้องมีกาวเชื่อมถูกไหมครับ ตรงนี้ ผมเคยถามผู้รู้ พระพวกนี้ ใช้กาวอย่างดีวิเศษอย่างไรก็แล้วแต่ นะครับแช่ทินเนอร์ น่าจะหลุด นะครับแช่ทินเนอร์น่าจะหลุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ของเก๊ของผีเนี่ย ยังไงก็ต้องมีร่องรอยให้จับพิรุธได้ นะครับ แต่ผมอยากจะเล่าให้เพื่อนฟังว่าผมเคย ตอนนั้นผมสร้างบ้านแล้วแผ่นหินอ่อนมันหัก แผ่นหินอ่อนฉาบบนหักผมก็เรียกเข้ามาซ่อม เขาเอากาวเป็นกระป๋องนะครับ แล้วก็เอา ตะไบเจียผงหินอ่อนมาคลุกกับกาวแล้วก็ทาแล้วก็เอาหินอ่อนมาต่อกัน ปรากฏว่าแข็งเหมือนเหมือนเป็นหินอ่อนเดิมเลย ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าไอ้กาวนี่มันชื่ออะไรแล้วผมก็ไม่ได้ศึกษามานานแล้ว ยี่สิบกว่าปีแล้ว นะผมไม่แน่ใจว่าไอ้กาวตัวนี้ถ้าแช่ทินเนอร์จะหลุดไหม นะครับฝากเพื่อนๆไว้พิจารณาต่อไปนะครับ ได้ยินมาว่า คนที่ทำพระปลอมเนี่ยก็คือพวก ที่อยู่ในวงการพระนี่แหละที่เขามีความรู้ นะครับ เขาจะซื้อผ้าหักๆมาบด บดบดแล้วก็ เป็นผงนะแล้วก็ฉาบ หน้าพระสมเด็จไม่รู้แต่ไม่เคยรู้เคล็ดลับว่าเขาทำอย่างไรนะครับ อาจจะเป็นต้องมีกาวเชื่อมนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยครับวิธีที่สามปลอมโดยวิธีแกะหรือแก้พิมพ์จากเนื้อผ้าเก่า ถ้าลงทำสำเร็จ เซียนไม่ผลีผามจนเกินไปแล้ว วิธีนี้นับว่าน่ากลัวที่สุด การปลอมแปลงพระวิธีนี้เป็นที่นิยมกันอยู่ในหมู่เซียนมือผี ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม มาแล้ว เพราะเป็นวิธีที่พวกเขาสามารถทำเงินได้รวดเร็วที่สุด โดยใช้เวลาเพียงสองวันเท่านั้นก็ออกล่าเหยื่อได้แล้ว นอกจากนี้วิธีการแกะและแปลงพิมพ์ยังเป็นการปลอมแปลงโดย ประหยัดที่สุดผู้กระทำ สามารถลงทุน สองร้อยถึงสองร้อย บาท ในวงเล็บนะสมัยนั้นเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นพัน แต่เมื่องานเสร็จแล้วนำออกให้เช่า องค์หนึ่งก็เป็นหมื่น จากประสบการณ์ผมเคยเกือบโดนนะครับ เขาเอาพระ ราคาถูก นะสมัยก่อนเนี่ยครับ ก็เอาพระ พายคู่ตัดเดี่ยวมาแกะเป็นพระ นางพญากุลงทอแล้วจะมาขายผม ผมก็ ยังไม่ชำนาญผมเอามาให้เพื่อนช่วยกันดูปรากฏว่ามีรอยริ้ว มีรอยขนแมวรอยแกะชัดเจน ก็เลยรอดตัวไปนะครับ ก็ การแปลงพิมพ์วิธีแกะนี้เขานิยม หาพระผงขาวที่มีเนื้อใกล้เคียงกับพระสมเด็จวัดระฆังหรือบางขุนพรหมมากที่สุด เช่น เนื้อพระหลวงพ่อมนคลองสิบสอง พระวัดเฉลิมเมืองนนท์ หลวงพ่ออ้นวัดบางจาก พระวัดสุทัศน์พระวัดอินทร์หรือพระวัดกัลยาเป็นต้น นอกจากนั้นองค์ที่นำไปแกะ เขาก็มักจะเลือกองค์หนาๆและค่อนข้างใหญ่จากหน่อยที่นิยมแกะกันมาก จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เพราะจำหน่ายให้เช่าได้ราคางามกว่าพิมพ์อื่น นะครับการนำผ้าเก่าๆที่สำเร็จรูปมาแปลงพิมพ์ใหม่นี้เมื่อแกะเสร็จแล้วจะรีบออกให้เช่าทันทันทีเห็นจะไม่สำเร็จจะต้องนำไปเสริมสวยปรุงแต่ง นะฮะ ผิวเสียใหม่ให้ดูเป็นพระใช้ บางคนเล่นเหงื่อเล่นใครจนผิวเกลี้ยง ปัจจุบันนี้เขามีน้ำยาเคมีราด ผิว รอยขนแมวจะหายไป เพราะฉะนั้น แล้วเมื่อส่องดูแล้วจะเห็นรอยขนแมวเป็นเส้นๆอยู่ทั่วไป ฉะนั้น เพราะมิฉะนั้นแล้วถ้าไม่ลบรอยเนี่ยจะเห็นแล้วรอยขนแมวอยู่ทั่วไป การที่เขาทำไปเสริมสวยเป็นวิธีการที่บรรดาเอเย่นมือผี นับถือว่า ต้องทำทุกองค์เพราะเป็นทางเดียวที่จะเรียกเงินจากคนประมาท นะ เข้ากระเป๋าได้คล่องๆและยังต้องทำให้ และยังไม่ต้องมาใช้ศึกน้ำลายกันภายหลัง เล่ามาถึงตรงนี้ น่าจะลอง ไปจ้างเขาแกะมาห้อยเขาบ้างก็ไม่ผิดนะ นะครับ จากบรรดาพระมือผีทั้งสามวิธีดังกล่าวนี้ ปัจจุบันวิธีแรกกับวิธีที่สามกำลังเป็นที่น่ากลัวที่สุดในวงการปัจจุบันนี่หมายถึงปี เมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เพราะการออกเล่ให้พระ ให้เช่าพระมือผี จะมีการตั้งราคาไว้สูงเพราะถ้าบอกราคาต่ำผู้เช่าจะรู้ จึงเป็นข้อที่ผู้เช่าควรสังวร นะ ถ้าไม่อยากเสียเงินเสียเชิงควรตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และทำใจให้สงบไว้ พระสมเด็จวัดระฆังเป็นยอดพระเครื่องชั้นสูงย่อมจะมีสิ่งแปลกปลอมอยู่รอบตัวอย่างท่วมท้น การได้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญหลายๆด้าน ถึงแม้จะต้องฝ่า ฟันฝ่าอุปสรรคอยู่บ้างก็ต้องมีก็ยังมีค่าและปลอดภัย ดีกว่าคำสรรเสริญเยินยอจากคนขายพระ วงเล็บบางคน ที่เขาจะมอบให้กับท่านก็เพื่อประโยชน์ของเขาเท่านั้น นะครับ ก็ อ่านให้ฟังเป็นแนวคิดเป็นอุทาหรณ์ ครับจบคลิปวันนี้แต่วันแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ